สวัสดีครับวันนี้ผมเอวุฒิศักดิ์นะครับ ได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรรับเชิญนะครับเพื่อจะนำพาทุกท่านนะครับไปเยี่ยมชมกับสวนมังคุดที่ภาคตะวันออกของเรานะครับนั่นก็คือจังหวัดจันทบุรีครับ มังคุดที่จันทบุรีนะครับถือว่าเป็นราชินีของผลไม้เลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญนะครับเป็นแปลงที่ใช้ทรานส์ฟอร์มพลัสของเราอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวนเลยครับมาไปพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับพี่ทิพย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้พี่ทิพย์วันนี้นี่คือเจ้าของสวนมังคุดนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ทิพย์นะคะรพัรดาสุขโขค่ะ ค่ะ
สวนของพี่ทิพย์ทั้งหมดนี้มีกี่ไร่ครับ
เอ่อสิบแปดไร่ค่ะ
สิบแปดไร่เนาะโอ้แต่ผมดูแล้วกว้างใหญ่มากเลยและที่สำคัญก็คือ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สวยๆทุกต้นเลยครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับผมจะมาขอเคล็ดลับจากพี่ทิพย์นะครับว่าทำสวนมังคุดอย่างไรนะครับให้ได้ต้นสวยๆได้ลูกสวยๆแล้วได้กำไรดีๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ได้ค่ะงั้นก็ไปเลยค่ะ
พี่ทิพย์แล้วระยะการปลูกของต้นมังคุดล่ะครับ ระยะ
ก็คือประมาณหกถึงแปดเมตรค่ะ ระหว่างต้น
อ๋ออ๋อแล้วแต่ว่าบางคนก็ปลูกถี่บางคนก็ปลูกห่าง
ใช่ อ่า ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่า
แต่อยู่ประมาณนี้
ใช่ใช่
หกถึงแปดเมตรนะครับ
ใช่
แล้วทีนี้ ที่ผ่านมาแหละครับที่พี่ทิพย์ทำมังคุดเนี่ยรายได้จากการทำมังคุดก่อนหน้านั้นก่อนที่จะมารู้จักกับทรานส์ฟอร์มพลัสกับ
โห
หลังจากที่ได้มาใช้กับทรานส์ฟอร์มพลัสแล้วเนี่ยครับ
ก็รู้สึกว่ารายได้อะเขาก็จะเพิ่มขึ้น อย่างผลผลิตอะ
ครับ
ดกขึ้นคือเห็นชัดเลย
อ๋อ
มาก
ครับ
คือเห็นคือมองพี่ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับคือใช้ต่อเนื่องตลอดไม่เคยเปลี่ยนเลย
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ยืนยันว่าใช้ดีจริง
ลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตแล้วนะครับโอ้ถือว่าเกษตรกรก็ได้รับความพอใจเต็มร้อยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผลผลิตของสวนพี่เอ็นส่วนใหญ่จะเป็นผลผลิตที่เน้นไปเรื่องส่งออกเนาะ เพราะว่าพี่อยู่ในกลุ่มแปลงใหญ่มังคุดที่ทำผลผลิตอะเพื่อส่งออกโดยเฉพาะ
อ๋อครับ
ก็คือเปอร์เซ็นต์อะคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่ ไปนอก
อ๋อโอเคได้คุณภาพดีได้ลูกใหญ่ได้เกรดส่งออกงั้นแสดงว่าวันนี้พวกเราโชคดีมากที่ได้มากินมังคุดที่ส่งออกนอก
ค่ะ
<laughs> แม่อยากให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชิมมังคุดส่งออกกันบ้างเลยครับเนี่ย <laughs>
มังคุดที่จะเก็บได้นี่คือนี่สีจะต้องประมาณนี้
ครับ
คือมีสีออกม่วงออก นี่แล้วนะคะ ออกแดงแดงม่วง
อ๋อนี่นี่นี่คือลูกที่พร้อมเก็บแล้วนะครับ
อ่า ใช่ค่ะ หลังจากนี้ว่า
อันนี้เขาเรียกว่าเก็บขายเนาะเก็บขายเพราะว่าที่ผมคุ้นเคยคือสีดำนั้นเก็บกิน
ใช่จ้ะ ใช่ ใช
ครับอันนี้คือเก็บขายจะเป็นสีเขียวแล้วมันจะออกม่วงๆหน่อยนึง
่ ใช่ใช่ค่ะก็จะได้อีกราคาหนึ่งใช่
อ๋อ ครับ อืมโอ้เดี๋ยวผมดูผมดู
นี่ค่ะ อ่า
อ๋อโอเค
อืม
นี่นะครับ คือสีช้ำเลือดช้ำหนองกำลังสวยไว้เก็บนะเก็บขายตัวนี้นะครับนี่คือ
อืม
อ่าเป็นอายุที่กำลังดีเหมาะกับการขายนะครับอืม
เนี่ยคืออันเนี้ยเขาจะเอาไปเนี่ย ถ้าส่งออกต้องต้องประมาณนี้ค่ะ
อ๋อนี่คือสีขนาดส่งออกครับก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เนาะพี่น้องที่เป็นเกษตรกรส่วนมากเวลาเราไปซื้อมังคุดเนี่ยจะเป็นสีอะไรครับ
ใช่ถ้าดำไปก็ไม่ได้
<laughs> สีดำเนาะในตลาดก็ซื้อก็ขายกันสีดำแต่ว่านี้คือส่งออก
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ต้องเป็นสีนี้
เพราะมันมีระยะเวลาในการเดินทางเนาะมันใช้เวลาก็จะต้องสีประมาณนี้ถ้าสีดำไปมันจะไม่ได้
อ๋อ ถือว่าตกเกรดเลย
ค่ะใช่
ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับที่ผมบอกว่าพามาชมพามากินนะครับวันนี้ได้ชมได้ชิมด้วยนะครับนี่คืออยู่ที่สวนมังคุดของพี่ทิพย์ที่เมืองจันทร์แล้วนะครับวันนี้เราจะได้มาชิมมังคุดเกรดส่งออกกันด้วยนะครับนี่นะครับมามาชมกันดูว่าเนื้อมันจะเป็นอย่างไรนะครับแกะกันสดๆเลย โอ้นี่ครับ โหได้ยินมาว่ามันขาวด้วยมันอวบด้วยจริงๆนะครับต้องชิมนะครับต้องชิม
จริงค่ะ
ขออนุญาตเสียมารยาทนะครับคุณผู้ชมผมขอชิมก่อนนะครับ
เอาเลยค่ะ จับ
อ
อื
ื
ื
ม
ม
รสชาติอร่อยหวานนะครับหวานอร่อยจริงนี่ครับอืม
การคัดมังคุด
อืม
มีเขาต้องใส่อะไรถามน้องได้เลย
ครับอ๋อแล้วการคัดมังคุดนี่เราคัดแบบไหนครับ
ก็จะเป็นไซส์มันรวมเนาะที่กลุ่มก็จะมีห่วงขาวเนี่ยค่ะวัด ก็คือลักษณะก็คือจะนั่งห่วงขาวแบบนี้นะคะก็แล้วก็มีหูครบสี่หูหรืออย่างน้อยสุดก็คือสามหูนะคะ
อืม
อ่าซึ่งไซส์มันรวมเนี่ยค่ะจะเป็นไซส์ที่ได้ราคาดีที่สุดเนาะเพราะว่าเป็นไซส์ที่สามารถส่งออกไปต่างประเทศได้นะคะแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ ขอเคล็ดลับจากพี่ทิพย์นะครับว่าหลังจากเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ การเริ่มต้นเนี่ยดูแลหลังจากเนี้ยต้องทำยังไงบ้างอย่างเช่นการดูแลเรื่องดินเรื่องต้นเรื่องกิ่งเรื่องใบอย่างเงี้ยครับ
หลังจากเก็บเกี่ยวเนาะพี่ก็จะมีการฟื้นฟูปรับปรุงดินโดยการใช้ทรานส์ฟอร์มซอย
ครับ
ลงดินนะคะหว่านลงดินหรือไม่เราจะใส่ถังพ่นยาก็คือผสมพ่นดินใช่ใช่ใช่
ผสมน้ำ ครับ ก็คือเริ่มจากเอาทรานส์ฟอร์มซอยนะครับซึ่งเป็นตัวที่ปรับปรุงดินอยู่แล้วนะครับมาผสมน้ำแล้วก็ฉีดพ่นไปตามโคนของมังคุดนะครับพอเสร็จเรื่องดินแล้วเรื่องกิ่งเรื่องต้นแหละครับทำยังไงบ้าง
ใช่ ก็พี่จะมีตัดแต่งกิ่งก็จะมีตัดแต่งกิ่งแห้งกิ่งดอกหรือว่า ต้นไหนที่มันมีความสูงเกินไปคือเวลาเราเก็บเกี่ยวหรือว่าเราเวลาเราพ่นยาเงี้ยมันทำไม่ได้ก็เราก็จะตัดออก
ครับ
ค่ะ
ทำไมเราต้องตัดด้วยครับ
เพื่อที่ต้นจะได้ไม่โทรมอะค่ะแล้วบางทีมันเกะกะเนาะอยู่ดูอยู่ในต้นนะคะใช่เราดูแลเราทำงานอะมันง่ายขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากรู้ก็คือทำอย่างไรล่ะครับถึงใบมันถึงได้สวยเท่ากันทั้งสวนแบบนี้นะครับ
พี่ก็ไม่ได้ใช้อะไรมากเลยพี่ก็ใช้แค่ทรานส์ฟอร์มสูตรหนึ่งพ่นใบ
ครับ ทรานฟอร์มออกมาถึงทรานส์ฟอร์มพลัสสีเขียวขวดสีเขียวส่วนหนึ่งนี่เลยนะครับ
เพื่อกระตุ้นการ ใช่ใช่ ใช่ค่ะพ่นอ่าหนึ่งถึงสองรอบ
ครับ
ค่ะอ่าก็มีอัตราส่วนก็คือพี่ใช้หนึ่งต่อหนึ่งก็คือสองร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร
อืม อ๋อใช้
ฉีดพ่นให้ทั่วทรงพุ่มทั้งนอกทั้งในใช่
ถังใหญ่ ถังใหญ่มาพ่น
ผสมยาฆ่าแมลงหรือยายายาลายาหนอนอะไรได้ตามปกติใช่ค่ะ
อืม ครับ การทำใบนะครับ
ค่ะ
มันต้องทำกี่ชุดครับ
พี่จะทำสองชุดค่ะที่สวนก็คือจะอ่าสองชุดเนี่ยจะจบภายในพฤศจิกาคือปลายพฤศจิกาหรือประมาณกลางเดือนเนี่ยพี่จะเริ่มพ่นทำการกระตุ้นให้ออกดอกค่ะ
อ๋อการทำใบหมายถึงการเร่งให้มังคุดทั้งสวนนะครับแตกใบอ่อนออกมาพร้อมกันนะครับแต่ทีนี้การใช้ทรานส์ฟอร์มพลัสของเรานะครับมันเร่งให้ทั้งสวนเนี่ยได้ออกใบอ่อนมาพร้อมกันทีเดียวทั้งสวนเลยนะครับ ได้ข่าวว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ได้ลองทำใบแล้วแต่ว่าผลที่ได้เนี่ยมันไม่ออกมาพร้อมกันทั้งสวนใช่ไหมครับ
คือก่อนหน้านั้นนะคะคือเมื่อก่อนยังตอนที่ยังไม่ได้รู้จักทรานส์ฟอร์มเนี่ยก็คือปกติก็ใช้อ่าเขาจะมีปุ๋ยเร่งก็คือใส่ไปมันก็แตกไปว่าไม่เสมอกัน
แล้วหมายถึงว่าการใช้ทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรหนึ่งในการ ทำใบเนี่ยมันมันไวขึ้นหรือมันยังไงครับ
มันไวขึ้นแล้วก็คือความสม่ำเสมอคือในแปลงอ่ะมันจะแตกพร้อมกันมากขึ้น
ครับ
ใช่มันเสมอจะเสมอทั่วกันทั้งแปลงเวลาเราทำงานจะพ่นพ่นปุ๋ยพ่นยาอะไรเงี้ยมันจะทำง่ายอือฮึ
อืมก็ถือว่า
แล้วก็เลยติดใจ
พอมันแตกเกือบเกือบพร้อมกันทั้งสวนเนี่ยมันทำให้เกษตรกรเนี่ย
ใช่ ทำงานง่ายขึ้นใช่ใช่
ดูแลง่ายทำงานง่ายขึ้นมันไม่ใช่แค่มียอดแต่มันคือมันให้ความสมบูรณ์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่หลักๆเลยพอทำใบเนี่ยถ้าใบใหญ่ลูกก็จะโต ใช
อ๋อโอ้นี่ครับถือว่าเป็นจุดเด่นของทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรหนึ่งสีเขียวของเรานะครับ
่
ก่อนที่มันจะถึงเวลาออกดอกเนี่ยทำยังไงต่อไหมครับตรงนั้น
ก็พี่ก็จะเริ่มเดินดูอะค่ะว่าเริ่มใบเริ่มเพไหมหรือว่าใบขนาดใบอะมองว่าประมาณอ่ะสักฝ่ามือเงี้ยใหญ่กว่าฝ่ามือหน่อยพี่ก็จะเริ่มพ่นทรานส์ฟอร์มสูตรสองเพราะว่าเป็นการสะสมอาหารเพิ่มด้วยแล้วก็มันจะเป็นการกระตุ้นให้เขาออกดอกด้วยค่ะ
อืม อ๋อครับผมทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรสองก็คือสูตรสีทองนะครับสูตรสีทองตัวนี้เป็นสูตรที่
ใช่ ใช่ขวดสีทอง ทอง
ใช้เพื่อกระตุ้นการแตกตาดอกนะครับแล้วทรานส์ฟอร์มพลัสสูตรสองเนี่ยถือว่าเป็นสูตรของการเร่งให้ลูกโต
ใช่ใช่
เป็นการขยายไซส์ของลูกด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่สังเกตจากการมาว่าทุเรียนกับมังคุดพี่อ่ะปลูกด้วยกันเนาะ
ครับ
คือพี่พ่นทุเรียนพี่ก็จะโฉบมังคุดด้วยเหมือนว่าพอรอบได้รอบมังคุดพี่ก็จะมาพ่นมังคุดด้วยมันเหมือนพ่นซ้ำกันสองรอบคือลูกลูกเขาจะใหญ่และกับอีกแปลงหนึ่งที่พี่พ่นมังคุดเดี๋ยวๆคือพอได้รอบถึงไปพ่นใช่ไหม
อืม อืม ครับ
ลูกเขาจะเล็กกว่าความผิดตาคือความว่า อืม
อ
พ่นบ่อยมันก็ยิ่งใหญ่ใช่ใช่
ืมได้ไอเดียเลยนะครับ เวลาเรามาเปรียบเทียบกันเนี่ยนะครับ สวนที่ใช้ Transform Plus กับสวนที่ไม่ใช้ Transform Plus เนี่ยเอาลูกมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเป็นไงครับ
ลูกลูกของเราใหญ่กว่าผิวของเราขนาดลูกเนี่ยมันผิดผิดกันมากเลยค่ะคือบอก
อืม
สวยอ่ะคือบอกไม่รู้จะพูดยังไงดี
ครับ อืม เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ผมกับพี่ทิพย์นะครับเป็นเจ้าของสวนมังคุดที่จันทบุรีนะครับก็ได้ให้ข้อมูลกับทุกท่านไปครบหมดแล้วนะครับถือว่าเป็นข้อมูลที่ทรงคุณค่ากับเกษตรกรมากๆนะครับแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับเราจะได้มาเยี่ยมชมสวน ผลไม้อื่นๆของพี่ทิพย์อีกด้วยนะครับ
ค่ะ
และสุดท้ายนี้นะครับผมอยากให้พี่ทิพย์ได้ฝากให้กับพี่น้องที่ได้ฟังคลิปเรื่องของ เกษตรทรานส์ฟอร์มวันนี้นะครับว่าพี่ทิพย์เองเนี่ยมีความมั่นใจอย่างไรหลังจากใช้มาต่อเนื่องไม่มีเปลี่ยนแล้วเนี่ยวันนี้อยากช่วยฝากความรู้สึกว่ามันดียังไงมันมั่นใจยังไงครับ
ค่ะก็จากอย่างปีนี้เนาะ
ครับ
ปุ๋ยแพงยาแพงแพงทุกอย่างเลยพี่ใช้ทรานส์ฟอร์มเนี่ยปุ๋ยทั้งดินพี่ก็แทบไม่ได้พ่นพี่ลดต้นทุนแล้วก็ใส่ปุ๋ยน้อยลงอย่างพี่ทำออกก่อนฤดูได้เนี่ยพี่ก็ได้ราคา
อืม อืม
ถ้าได้ เงินพี่ก็ได้เพิ่มขึ้น
ครับ
ใช่ผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้น แต่พี่ใช้เงินลงทุนน้อยลง
ครับ
พี่โอเคค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคก็แสดงว่าต้นทุนลดลง
<laughs> ค่ะ
ผลผลิตเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือกำไร
<laughs> ใช
กำไรเพิ่มขึ้นนะครับโอ้โหนะครับนี่คือครบเลยนะครับผมก็เชื่อมั่นนะครับว่าเกษตรกรที่ทำเกษตรทุกคนทุกท่านนะครับสิ่งที่ต้องการก็คือนี่แหละครับในภาวะที่ปุ๋ยราคาแพงเนี่ยอยากจะทำยังไงก็ได้ที่จ่ายราคาปุ๋ยน้อยที่สุดแต่ผลผลิตต้องเพิ่มขึ้นด้วย
่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ลดต้นทุน ใช่
และที่สำคัญเมื่อผลผลิตเพิ่มคุณภาพดี
ใช่
ราคาก็จะดีด้วยกำไรก็จะเยอะตามไปด้วยครับแล้วก็วันนี้นะครับก่อนจากกันนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อยากจะฝากกับคุณผู้ชมนะครับว่าให้มากดติดตามนะครับเพจ Facebook เกษตรทรานส์ฟอร์มนะครับแล้วก็ YouTube เกษตรทรานส์ฟอร์มของเรานะครับเพื่อทุกท่านนะครับจะได้รับข้อมูลดีๆจากเกษตรทรานส์ฟอร์มนะครับว่าครั้งหน้านะครับทีมงานของเราเนี่ยจะไปลุยสวนอะไรและจะมีเคล็ดลับอะไรนะครับเพื่อจะให้ทุกท่านนะครับได้ข้อมูลโดยครบถ้วนในกับเกษตรกรทุกๆหมู่ทุกๆกลุ่มเลยครับเพราะว่าทรานส์ฟอร์มพลัสของเรานะครับ ใครได้ใช้แล้วติดใจแล้วก็ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้กับทุกท่านได้จริงๆครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนครับ